เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนโอเคมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างน้อง Aoi หรือว่าน้องอ้อยของเรานั่นเองนะเพื่อนก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวใน patch ปัจจุบันที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะคือ เล่น ROV สัก10เกมเนี่ยผมว่าตัวนี้นี่โดนแบนไปแล้ว9เกมนะคือแบบหลุดน้อยมากครับนานๆทีจะหลุดนะตานี้ก็หลุดเลยได้โอกาสมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับแล้วก็ชนเลนไปทางด้านของนาคอสด้วยเนาะมาดูกันว่าอ้อยเนี่ยจะสู้นาคอสได้หรือเปล่านะส่วนตัวผมมองว่า2ตัวนี้มันแบบ สูสีกันนะแต่ว่าอ้อยมันจะทำได้ดีในช่วงต้นเกมไงแต่ว่านาคอส late game เขาก็ดีเหมือนกันนะไม่รู้ดิผมว่าอยู่ที่คนเล่นอ่ะแต่ตัวมันดีทั้งคู่นะครับเพื่อนๆว่า2ตัวนี้นี่ใครป่าดีกว่ากันนะส่วนตัวผมก็ชอบทั้งคู่เลยนะครับเลือกไม่ถูกนะคือถ้าเหลือตัวไหนให้เล่นผมก็เล่นหมดนะครับเอาโอเคมาตอนนี้ผมก็เลือกที่จะเริ่มเป็นทางด้านของ buff แดงนะคือผมเล่นอ้อยนี่ผมเริ่ม buff แดงหมดเลยนะเพื่อนมีสิทธิ์ที่เราจะได้แบบไปช่วยเลนล่างเขา gank ได้ทันไงเพราะว่าอ้อยเนี่ยแค่เวล2เขาก็สามารถไล่ kill ได้แล้วนะแล้วแบบมี buff แดงไงโหยืนข่วนยาวๆเลยนะพอศัตรูจ่าย flicker เนี่ยถ้า2เราก็แบบตามได้ดีมากๆนะเป็น skill ตามที่ค่อนข้างไกลเลยครับผมเลยแบบเริ่ม buff แดงเนาะมีโอกาสที่จะได้ kill สูงแล้วจังหวะนี้โอเคเพื่อนผมไม่บวกนะครับแต่ว่าทีมเขาก็พยายามมา poke ๆตอดเลือดอยู่นะทางด้านกิลเดอร์เห็นหัวแวบๆนะใน minimap โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกันนั้นเพื่อนจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับคือถ้าไปรอให้เขาแบบเข้ามาบางทีมันช้าแล้วเราจะเสียเวลไปด้วยไง ผมก็เลยเลือกที่จะกลับมาฟาร์มดีกว่าเนาะ โอเคเลนบนยังไงโหผมต้องรอลิเลียว่ะถ้าผมเคลียร์เลยเดี๋ยวลิเลียเขาจะไม่ได้เวลนะมาเพื่อนมาผมจะรีบไปบนครับถ้าเราไปเลนบนได้ทันอาจจะมีสักตัว2ตัวนะพอให้เราได้เก็บ kill ครับตอนนี้ทอนก็เลือดเหลือค่อนข้างน้อยแล้วด้วยเนาะเฮ้ยนาคอสมาดิเพื่อนแน่รอไปก่อนเอาแล้วชนไวเลสพอดีบอกเลยว่าจังหวะนี้สวยจัดต่อแต่ flicker ก็ไม่รอดอยู่ดีนะยังไงนาคอสโดน stun ไปหนึ่งทีแล้วผมข่วนปาบเรียบร้อยครับ ulti ออกมาสวยงามฮะโอ้โหกลายเป็นว่าเราได้กำไรซะงั้นนะเพื่อนๆคืออ้อยในช่วงต้นเกมนี่คือข่วนแรงมากนะครับบอกเลยว่ารอดยากโอเคก็เก็บเป็นด้านของมังกรไปนะสวยงามมาได้มาง่ายเลยไม่มีทีมเขามาคอยแย่งเนาะแล้วก็มาแท็กบนนิดนึงนั้นเพื่อนก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโต โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรือเปล่า ผมก็ warp กลับเลยแล้วกันนะเพื่อน ไปฟาร์มที่เลนล่างต่อฮะ เฮ้ย แต่ว่าถ้ากิลเดอร์แหลมแบบนี้ผมว่าน่าอยู่นะ ผมลังเลครับ ผมลังเล เอาผมว่าได้ ผมว่าได้ โอเค เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ยังไงเอ้ย โอ้โห ไม่ตายแล้วทอนใส่ ulti สวยฮะ บอกเลยว่าทีมเวิร์กต้องมานะ จังหวะนี้ โอเค ดีนะทอนเขารู้กับเรานะครับ ถ้าผมใส่คนเดียวกิลเดอร์ไม่น่าจะตายเนาะเมื่อกี้เนาะ เฮ้ย แล้วเพื่อนเราเหมือนจะ invade ที่ buff ฟ้าแล้วนาคอสยังไง น่าจะไม่อยากให้ไปง่ายๆนะครับ ก็เลยเกิดการปะทะกันนิดหน่อยนะ ผมว่าไม่น่าจะได้ kill ว่ะ เป็นนาคอสด้วยครับ หนีไวหนีไว เฮ้ยระหยานกับลิเลียยังไงซุปไปช่วยแล้ว โอเค ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรปะโอ้โหแต่ลิเลียนี่โดนต้อนจนมุมจัด แล้วก็จ่าย ulti หนีออกมาได้นะ ถ้าให้ผมเดาดูจากใน minimap นะครับ โอเค เราก็มาเก็บไปด้านของเลนกลางไปต่อเลยแล้วกันนั้นเพื่อน สวยฮะ ตอนนี้เราก็ไม่น่าเกลียดนะ เกมก็ดำเนินไป 3 นาทีก็ทีมเรา kill ไปนาทีละตัว ไม่ต้องรีบฮะไม่ต้องรีบเกมยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้ามันไม่มีอะไรเราก็แค่ฟาร์มนะเพื่อน ไม่ต้องไปรีบร้อนหา kill ครับ อุ้ยแต่ว่าเหมือนเลนบนจะโดนหนักเลยนั่น ได้ปะไหวปะเพื่อน ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเล่น โอเค ผมไปแล้ว ผมต้องไปแล้ว ถ้าผมไม่ไปนี่เพื่อนผมอาจจะโดนได้ เฮ้ย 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 เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ยังไง เอ้ย สวยฮะ คือจะ ulti แต่ว่าไม่น่าโดนก็เลยเปลี่ยนเป็นทางด้าน skill หนึ่งตามไปขวดนะ แล้วก็ลิเลียเก็บไปได้นะครับ สวยงามฮะ จังหวะนี้หยานยังไงเพื่อน อยากจะมาหิวปงหิวป้อม ต้องปะทะกันหน่อยเลี้ยว โอเค ไม่ทันฮะ ปล่อยเขาไปแล้วก็มาเคลียร์ creep ที่เลนล่างนั้นเพื่อน คือถ้าตามไปนี่ไม่น่าจะได้อะไรอยู่แล้วครับ โอเค เอาไปด้าน Dark Slayer ต่อกันเลยแล้วกันนะ ไม่น่าจะมีใครมาแย่งเราได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กัน2คน ผมบอกเลยว่าอยู่กับไอ้หนุ่มผ้าคลุมชุดขาวนี่เขาไถยับแน่นอนนะ แต่ยังไงจังหวะนี้โอ้โหบอกเลยว่าไถยับเอาจริงเอาสุด ใจเย็นเพื่อน โอเค ตัด creep ตัวเล็กตัวน้อยเขาไปก่อนนะครับ buff ฟ้าตรงนี้ก็น่าจะได้ไปด้วยนะ โอเค สวยบอกเลยว่านาคอสป่าโล้นแน่นอนนะตานี้ อยู่ยากจัดนะ เฮ้ยหยานอยากปะทะว่าใส่ปะล่ะเพื่อน ผิดเหลี่ยมผิดมุมไปหน่อยฮะ ไม่ทัน โอเค ฝั่งฟ้านี่ผมเป็นคนฟาร์มไปหมดเลยนะ <laughs> นาคอสนี่น่าจะไม่ได้อะไรแล้วครับ ตังค์น่าจะฉีก หมายถึงผมนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะเพื่อนๆ สกอร์คือแบบนิ่งมากนะ 4 นาทีแล้วจะ 5 นาทีแล้วด้วย แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ไถกลับมา บอกเลยว่าคุณแม่ก็แคร์บ้าง โอเค ถอย นาคอส โอเค สวยครับ นึกว่าซุปจะโดนนาคอสข่วนแล้วนะเมื่อกี้ บอกเลยว่าบุรุษเหล็กคนนี้นี่เอาลงยากจัดนะ ไอหนุ่มตัวน้อยกับเกงในของเขา โอเค ผมว่าซูเปอร์แมนไม่น่าจะต้องห่วงอะไรแล้วแหละ ผมควรจะไปทำบนได้แล้วครับ ตอนนี้คืออยู่กันอย่างนั้นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ อยากจะให้เพื่อนเขาได้ป้อมบนอยู่เหมือนกันครับ โอเค ยังไงดี ผมเก็บ stack รอไปก่อนนะเพื่อนมันจะได้ข่วนไวๆได้หลายๆครั้งครับ อยู่นิ่งๆก็พยายามเก็บ stack ตลอดนะเล่นอ้อยเพื่อนๆแล้วจังหวะนี้บอกเลยว่าไวเลตไม่รอด โอ้โหแล้วมีน้ำแข็งแต่ผมใส่เรียบร้อยยังไงดี ulti โอ้โห แล้วช็อตนี้บอกเลยว่า ulti เก็บ2เอาเฮ้ยสวยแล้ว <laughs> ข้ามขื่อไม่ผ่านโอเคทีมเขาไม่มานะถ้าทีมเขามานี่ผมอาจจะล่วงได้นะผมเสี่ยวจัดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมกลับไปรีเลือดแป๊บหนึ่งนะเพื่อนตัดภาพมาเลยที่จังหวะนี้บอกเลยว่าหยาดมาลงมาลำไม่รอดอยู่ดีนะยังไงเพื่อนอุ๊ยโดนลูเมีย stun นะครับแต่ว่าสวยฮะแล้วเก็บเป็นด้านของหยานไปได้นะโอเคต่อให้ทีมเขามาเยอะแค่ไหนตอนนี้ผมว่าทีมผมอะไหวหมดเลยนะ โดยการเงินที่ค่อนข้างห่างครับสกอร์โดยรวมก็8-1แล้วอะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะที่ทีมเขาจะไหวกับเราเนาะ และยิ่งเป็นหยานในช่วงต้นเกมแบบนี้ด้วยนะเพื่อนโดยหลักแล้วตัวละครเขาเป็นตัว late ด้วยไงแล้วจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไม่โดนต้องตามว่ะโอเคสวยฮะนึกว่าจะไม่ได้ทางด้านไวเลตแล้วนะคือผม ulti ไม่โดนไงเมื่อกี้ถ้าโดนก็น่าจะจบภายในเซตเดียวครับดีนะถ้า2เรากลับมา cooldown ทัน เดี๋ยวผมดันล่างไปเลยแล้วกันนะเพื่อนตรงกลางเขาก็นัวกันจัดเลยนะเป็นทางด้านของซูเปอร์แมนแล้วก็แอนเนตแล้วก็ทรอนนะอยู่กับทางด้านของลิเลียนาด้วยยัดนี่ชิวๆเลยนะครับผมก็ล่างยาวๆอ่ะไม่รู้จะไปทำอะไรละ ผมว่าเพื่อนผมไหวเฮ้ยแล้วคีไม่เข้าโอเคสวยครับ ซุปสวยครับ น่าจะได้ป้อมล่างแล้วแหละแบบนี้อย่าเสียนะครับกลางโอเคถ้ากลางเสียนี่เรามีสิทธิ์โดนสวนได้อยู่เหมือนกันนะเพื่อนแล้วจังหวะนี้หยานเข้ามาลำบอกเลยว่าไม่รอดนะมา 1415ไม่ใช่แล้วเพื่อนโอเคก่อนกลับก็ยังได้หยานไปตัวหนึ่งแบบนี้ก็คุ้มเลยนะเพื่อนได้ทั้งป้อมได้ทั้งคน เดี๋ยวผมเก็บเป็นทางด้านของDark Slayer ให้เพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะรีเป็นร่าง2ก็จะได้มีแบบหลายๆ buff มีมันม่วงหลายๆตัวเนาะไปถล่มบ้านนะฮะคือแนะนำให้เอาเป็นทางด้านของ Dark Slayer ดีกว่านั้นเพื่อนหลังจากที่จะ8นาทีแล้วอ่ะ มันจะดีกว่าครับใช้ในการขึ้นบ้านได้ค่อนข้างดีด้วยเนาะ ไม่ใช่มังกรไม่สำคัญนะเพื่อนมันก็สำคัญแต่ว่า Dark ก็ดีกว่าใช้คำว่าดีกว่าแล้วกัน โอเคเหมือนเพื่อนผมก็จะไปดักแล้วยังไงกิลเดอร์โอ้โหดูจากใน minimap เลือดนี่แดงแล้วนะ <laughs> แดงแล้วนะไม่ถอยจริงๆอ่ะเพื่อนโอเคแล้วเขาก็ถอยหนีกลับไปได้นะ เดี๋ยวผมรอซ้อนตรงนี้แล้วกัน โอเคเคลียร์ให้เพื่อนก่อนดีกว่าตอนแรกว่าจะซ้อนแต่ว่า creep ดันครับเพื่อนผมก็ดันสูงดันลึกกันแล้วด้วยอ่ะคือเล่นไม่กลัวแล้วนะตอนเนี้ย ผมเกี่ยวไม่โดนมาเมื่อกี้โอเคโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ตั้งหลักตั้งหลักปุ๊บจับไปก่อนเรียบร้อยครับแล้วโหนไป บอกเลยว่าต้องมีสักตัว แรงจัดนะตรงนี้และเก็บไปด้านของนาคอสไปได้นะ แล้วเพื่อนผมยังไงเลนกลางเจาะกันได้หรือเปล่านะ โอเคไม่ได้นะครับน่าจะค่อนข้างยากอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะเพื่อนพยายามเก็บ creep เลนข้างไปทำ wave ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้เองนะครับ ผมว่า Dark ต้องเอาแล้วนะอุ้ยแล้วเป็นด้านทอนเก็บกิลเดอร์ไปได้นะ คืออยากจะเอา Dark นั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนเราดันเก็บทีมเขาไปได้ผมก็ต้องใส่อ่ะบอกเลยว่าหยานตรงนี้ไม่รอดครับเปิด ulti ทำไมเพื่อนสวยแล้วก็เก็บเป็นด้านของหยานไปได้นะ เลนล่างน่าจะได้ป้อมปะน่าจะได้นะครับใช้คำว่าน่าจะได้ ทีมเขาใครกันบ้านดีๆมั่งว่ามีไวเลตครับกันบ้านได้ อุ้ยซุป ใจเย็นนะเพื่อน คือผมอยากจะตามไปช่วยเขาอยู่นะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเข้าไปนี่น่าจะแห้งนะ <laughs> ulti ผมก็ไม่มีด้วยดิประเด็น แล้วผมไม่ตีบ้านวะเนี่ย โอเค ตีได้สักทีครับ คือพยายามจะโฟกัสฮีโร่ก่อนนั่นแหละ แต่จริงบ้านก็สำคัญนะ ควรตีบ้านก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ถ่ายเป็นด้านของป้อมล่างป้อมกลางมาได้แบบนี้ บอกเลยว่าใส่นัวๆใส่ยาวๆ อุ้ยถอยมาก่อนครับ โดดไม่โดนเนาะ <laughs> กลับมาตั้งหลักแป๊บฮะให้ skill cooldown จะได้มีโหนหลายๆรอบ แล้วจังหวะนี้บอกเลยว่านาคอสไม่รอดนะ โดนผมเก็บไปนะ หยานเข้ามาลำปิ๊งลำปะอะไรเพื่อนเวล12 แต่ว่าของห่างสวยฮะ แล้วก็เก็บเป็นด้านของหยานไปได้อีกหนึ่งตัว แล้วคุณแม่ยังไง คุณแม่ลูเมียเอ้ย เอาให้สวยครับ จังหวะนี้ไวเลตตัวเดียวผมขอได้ไหมโอเค แล้วก็ได้เป็นด้าน quad kill มาเลยนะ ช็อตนี้นี่บอกเลยว่าอ้อยผมเอาจุกๆนะเพื่อนๆอ้าว แล้วก็จบไปเลยนะ เพื่อนเราไม่รอแล้วนะครับ โอเค สวยงามมากเพื่อน แล้วก็ได้เป็นทางด้านของ victory มานะครับสำหรับตานี้โอ้ยบอกเลยว่าเดือดจัดนะอ่ะก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้น้อง Aoi หรือว่าน้องอ้อยของผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ ไปครับ let's go ก็เป็นSupreme 65 ดาวนะ แล้วก็ได้คะแนนอันดับที่ 1 มานะครับ คะแนนโดยรวมก็จะอยู่ที่ 12.6 โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เราไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปละ